อัปเดตนะครับคดีของสารวัตรซัวนะครับหลายๆคนคงจำกันได้นะครับคดีของสารวัตรซัวนะครับที่เกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์นะครับต้องบอกว่าสารวัตรซัวเนี่ยเป็นตำรวจยศพันตำรวจนะครับพันตำรวจเสร็จแล้วเนี่ยก็เป็นเจ้าของเว็บพนันรายใหญ่นะครับเจ้าของเว็บพนันรายใหญ่ซึ่งแน่นอนครับว่าซัวเองตอนนี้ก็หนีไปที่ต่างประเทศนะครับแต่เจ้าหน้าที่เองก็ได้ทำการนะครับยึดอายัดทรัพย์แล้วก็จัดการนะครับจับเครือข่ายของสารวัตรซัวอย่างต่อเนื่องนะครับหลายๆคนอาจจะบอกเอ๊ะมันเงียบไปแล้วหรือเปล่าหรือเครือข่ายสารวัตรซัวมันจบไปหรือเปล่ายังไงก็ต้องบอกว่าการดำเนินคดีของเครือข่ายสารวัตรซัวเนี่ยก็ยังดำเนินไปนะครับดำเนินไปเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะตามเครือข่ายทั้งหมดเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นเครือข่ายระดับใหญ่นะครับที่สำคัญว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยครับเข้าไปเกี่ยวพันด้วยซึ่งล่าสุดนี้นะครับก็มีข่าวออกมาว่าชัตดาวน์เครือข่ายสารวัตรซัวนะครับจับเพิ่มอีก30ยึดทรัพย์แล้วนะครับฝ่า 7,000 ล้านบาทก็คือเครือข่ายของสารวัตรซัวยึดทรัพย์แล้วนะครับ 7,000 ล้านบาทเกือบหมื่นล้านบาทแล้วตอนนี้ กองปราบปรามนะครับเปิดปฏิบัติการนะครับชัตดาวน์นะครับเครือข่ายสารวัตรซัวรอบที่4นะครับจับกุมผู้ต้องหาเพิ่มอีก30รายยึดทรัพย์สินแล้วกว่า 7,000 ล้านบาทวันที่15พฤษภาคม 2566เนี่ยที่กองบังคับการกองปราบปรามหรือบกป.เนี่ยนะครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ผบ.ตร.พร้อมด้วยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผบกช.นะครับพลตำรวจโทสันติชัยนิรามัยนะครับจเรตำรวจสบ8ปฏิบัติราชการนะครับบชก.นะครับแล้วก็พลตำรวจตรีมนตรีเทศขันนะครับผบกป.นะครับ พลตำรวจไม่ใช่ครับพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผบกป.นะครับพันตำรวจเอกสิริวัฒน์ดีพอนะครับโฆษกบชก.นะครับ พันตำรวจเอกวิวัฒน์จิตโสภากุลผบก3บกป.นะครับนายกมลสิทธิ์วงบุตรน้อยนะครับผู้ช่วยเลขาธิการปปง.ร่วมแถลงผลปฏิบัติการนะครับชัตดาวน์เครือข่ายอั้งยี่มาเฟียพนันออนไลน์นะครับเป็นต่อกรุ๊ปหรือเครือข่ายของสารวัตรซัวครั้งที่4หลังกระจายกำลังนะครับเข้าตรวจค้นพื้นที่นะครับเป้าหมาย 39 จุดทั่วประเทศจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาข้อหาอั้งยี่ร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันสมคบกันฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินได้เพิ่มเติมอีกเนี่ยจำนวน 30 รายนะครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กล่าวว่าคดีนี้ดำเนินการมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มีการฝาดล้างจับกุมเครือข่ายดังกล่าวทั้งหมด 4 ครั้งจากการปฏิบัติการทั้ง 4 ครั้งดังกล่าวเนี่ยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 57 ราย ยังเหลือผู้ต้องหาบางส่วนนะครับที่ยังหลบหนีต่างประเทศอีก 19 ราย พร้อมตรวจยึดทรัพย์สินครับเงินสดจำนวน 33 ล้านบาท ที่ดินจำนวน 1,298 ไร่มูลค่าประมาณ 6,000 ล้านบาทนะครับบัญชีที่ดิน บัญชีธนาคารนะครับ236 บัญชีมูลค่า 760 ล้านบาทรถยนต์หรู 15 คันนะครับมูลค่าประมาณ 52,844,000 บาท และเหรียญสกุลเงินดิจิทัล 100 ล้านบาท รวมทรัพย์สินนะครับที่ยึดนะครับที่ตรวจยึดได้ทั้งหมดรวมฝ่า 7,000 ล้านบาทจากปฏิบัติการที่ผ่านมาพบว่าเครือข่ายของสารวัตรซัวนั้นถือว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมขนาดใหญ่ในภาพรวมจะเห็นได้ว่าคดีมีความคืบหน้าไปมากพอสมควร ด้านพันตำรวจเอกวิวัฒน์นะครับกล่าวว่าตลอด 3 เดือนที่ผ่านมาทางตำรวจเร่งดำเนินคดีมาโดยตลอดจนพบว่าเครือข่ายของสารวัตรซัวนั้นถือเป็นเครือข่ายพนันนะครับรายใหญ่ของประเทศมีการก่อตั้งบริษัทที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ปีพ.ศ. 2559 นะครับจนถึงปัจจุบันรวม 61 บริษัทในจำนวนนี้มี 7 บริษัทที่เกี่ยวข้องกับการประกอบธุรกิจการพนันและผลิตเว็บการพนันออนไลน์ อาทิบริษัทไวท์คอมเมิร์ซอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับบริษัทนะครับ PT Software by เป็นต่อกรุ๊ปจำกัดนะครับบริษัทโกไรจำกัดบริษัทสน็อกโคจำกัดบริษัทสน็อกโคเทคโนโลยีจำกัดนะครับบริษัทชาโดฮิวโกเอเจนซี่จำกัดบริษัทเป็นต่อกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดซึ่งเรามีหลักฐานความเชื่อมโยงค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นการเปิดบริษัทเหล่านี้เพื่ออำพรางปกปิดวิธีการดำเนินการโดยในปีที่ผ่านมาพบว่าเครือข่ายนี้มีรายได้จากการทำธุรกิจการพนันมากกว่า 10,000 ล้านบาท เมื่อตรวจสอบรายได้ของบริษัทพบว่าบริษัทไม่มีกำไรแต่กลับมีทรัพย์สินถือครองมากกว่าหมื่นล้านบาทสอดคล้องกับข้อมูลสอบสวนที่พบว่าเครือข่ายเว็บพนันดังกล่าวจะนำเงินที่ได้จากเว็บพนันนะครับเข้าสู่ระบบบัญชีม้าตามลำดับนะครับก่อนโอนเข้าบัญชีคนในเครือข่ายเพื่อนำไปแปลงเป็นทรัพย์สินซึ่งส่วนใหญ่เป็นที่ดินและอสังหาริมทรัพย์อาทิที่ดินสวนทุเรียนในจังหวัดจันทบุรีฝ่า 300 ไร่สนามกอล์ฟในจังหวัดกาญจนบุรี 400 ไร่ที่ดินติดริมทะเลบนพื้นที่เกาะกูดนะครับเกาะทะลุเกาะสมุยและจังหวัดภูเก็ตเพนท์เฮาส์ที่รามอินทรานะครับรวมการตรวจสอบพบว่าส่วนใหญ่ผู้ถือครองเป็นกลุ่มคีแมนในเครือข่ายของเว็บพนันออนไลน์ของสารวัตรซัวซึ่งเป็นบุคคลที่ถูกออกหมายจับนะครับทั้งหมดบ บกก3บกปกล่าวนะครับขณะที่นะครับพลตำรวจโทจิรภพกล่าวว่าสำหรับผู้ต้องหารายสำคัญอย่างเช่นสารวัตรซัวและคีแมนอีก3คนจากข้อมูลสืบพบว่ายังหลบหนีอยู่ในต่างประเทศขณะนี้ได้มีการติดตามแหล่งที่อยู่ของผู้ต้องหารายสำคัญและพยายามแกะรอยซึ่งทราบว่าอยู่ที่ไหนแต่ในเรื่องของการประสานงานการจับกุมต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายซึ่งยังต้องใช้เวลาแต่สิ่งที่สามารถดำเนินการได้ขณะนี้ก็คือติดตามยึดทรัพย์สินที่ได้จากเว็บเครือข่ายเว็บพนันทั้งหมดนะครับส่งให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและการปราบปรามการฟอกเงินดำเนินการตรวจสอบความผิดนะครับเกี่ยวกับการฟอกเงินต่อไปก็ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้ก็คือเป็นเครือข่ายใหญ่นะครับแล้วก็เป็นข่าวดังที่ทุกคนให้การติดตามนะครับหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะ คดีของสารวัตรซัวเนี่ยจบไปแล้วเหรอเพราะเป็นตำรวจหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าต้องบอกก่อนนะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ยังทำงานและก็ติดตามการจับกุมก็อย่างที่บอกว่าเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่นะครับเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ซึ่งวางแผนเอาไว้เป็นอย่างดีและก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องอยู่หลายหลายส่วนและก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปเกี่ยวข้องในหลายส่วนจึงให้ยากต่อการจับกุมแต่เจ้าหน้าที่เองก็ไม่ได้ลดละนะครับก็ทำงานมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาระยะเวลา3เดือนนะครับก็มีการบุกเข้าไปทั้งหมดเนี่ย4ครั้งแล้วนะครับตอนนี้ยึดทรัพย์สินได้กว่านะครับ 7,000 ล้านบาทซึ่งแน่นอนครับว่าทรัพย์สินมากกว่า 7,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับ อันนี้ขนาดคิดดูว่าที่อยู่ในเมืองไทยนะแล้วทรัพย์สินที่ถ่ายเทไปแล้วเมืองนอกเนี่ยเท่าไหร่วันนี้ถ้าเกิดว่า ทรัพย์สินที่ถ่ายเทไปเมืองนอกเนี่ยยังไม่เท่าไหร่รับประกันได้ยังไงก็แล้วแต่คนเหล่านี้นะครับที่เป็นคีย์แมนแล้วก็พร้อมกับสารวัตรซัวเดี๋ยวก็ต้องเงินหมดแล้วก็ต้องเดินทางกลับมาแน่เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้หรือเขาไปทำธุรกิจอะไรได้ที่อยู่ต่างประเทศซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็คงจะดำเนินการที่จะนำตัวกลับมาซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าสรุปแล้ว การพนันวงนี้นะครับจะมีทรัพย์สินมูลค่าเท่าไหร่แน่แต่ที่แน่ๆตอนนี้มากกว่า 7,000 ล้านบาทแต่เห็นบอกว่ามีเงินหมุนเวียนนะครับมากกว่า 10,000 ล้านบาทซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้ 7,000 ล้านบาทก็ยังขาดอีกพอสมควรก็ต้องติดตามกันไปแล้วถ้ามีอะไรคืบหน้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็ต้องติดตามและที่สำคัญก็คือว่าหลังจากนี้นะครับถ้ามีการจัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อยแล้วแล้วก็เปลี่ยนรัฐบาลชุดใหม่ผมว่าเรื่องของการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยอาจจะเข้มข้นมากขึ้นเจ้าหน้าที่เอง คงจะกล้าทำอะไรเพิ่มมากขึ้นเพราะว่ารัฐบาลชุดใหม่คงสนับสนุนเต็มที่ในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันหวังว่าคงจะเป็นงั้นเพราะตอนนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นการทำทุจริตหรือว่าการพนันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำผิดกฎหมาย ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเข้าไปเกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปคอยสนับสนุนเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปช่วยเหลือให้การช่วยเหลือหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปมีส่วนร่วมเนี่ยมันไม่สามารถทำได้แน่นอนนะครับจะทำได้ต่อเมื่อเจ้าหน้าที่รัฐสนับสนุนและส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่รัฐจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือบางทีเป็นเจ้าของเองด้วยซ้ำอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่ผ่านมาวันนี้ประชาชนทุกคนต้องช่วยกันตรวจสอบต้องช่วยกันดูนะครับเรื่องนี้อย่าให้ปล่อยผ่านอย่าให้ปล่อยผ่านวันนี้นะครับเราในฐานะประชาชนอาจจะทำอะไรไม่ได้บ้างแต่เราช่วยกันตีแผ่ข้อมูลนะครับตีแผ่ออกมาเรื่อยๆให้มันรู้ไปว่าจะทำอะไรไม่ได้แน่นอนครับว่าก็หวังว่านะครับการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นและรัฐบาลน่าจะเอาจริงเอาจังกับการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันได้มากฝ่ายิ่งขึ้นหวังว่าคงจะไม่เป็นวาทกรรมที่พูดเอาไว้แต่ไม่เคยลงมือทำเหมือนกับอดีตที่ผ่านมาหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับยังไงก็แล้วแต่เครือข่ายของสารวัตรซัวตอนนี้นะครับได้ยึดทรัพย์ไปแล้ว 7,000 กว่าล้านนะครับซึ่งแน่นอนครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดการณ์ว่ามีมากกว่า 10,000 ล้านบาทเราก็ต้องติดตามกันต่อไปมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ